สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำอาหารเหนืออีกนะคะ แกงสะเลค่ะนะคะ แกงสะเลใส่ปลาแห้งเนาะนี่นะคะปลาแห้งปลาย่างค่ะ นะคะ ไม่รู้ภาคอื่นจะมีหรือเปล่าเนาะสะเลนะคะ เนาะ ที่ภาคเหนือกำลังออกนะคะ เนี่ยมันจะเป็นเม็ดๆนะคะ เป็นเม็ดๆค่ะ นี่ เรียกสะเลนะคะสะเลแกงสะเลแกงสะเลใส่ปลาย่างค่ะแล้วก็จะ เครื่องปรุงของมันก็จะมีนะคะ พริกแห้งกระเทียมหอมแดงนะคะแล้วก็มาโขลกใส่กะปินะคะ ก็ปลาร้าค่ะปลาร้านะคะนี่อันนี้คือปลาร้าค่ะแล้วก็มี ผงชูรสแล้วก็ผงปรุงรสด้วยค่ะนะคะ แล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศต้องใช้ลูกเล็กนะคะ มันจะออกเปรี้ยวเนาะเพราะว่า สะแลนี่มันจะเป็นยางนะคะมันจะมียางนะคะเวลาเราเด็ดนี่มันจะมียางขาวๆนะคะ ตอนนี้มันไม่มีแล้วค่ะพอเด็ดจากต้นมานะคะมันจะมียางเลยนะคะ ยางขาวๆมันจะออกนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ นี่ยางออกแล้วเนี่ย ยางขาวๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่มะเขือเทศออกเปรี้ยวๆนะคะ เนาะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะเดี๋ยวขอตำน้ำพริกก่อนเนาะตำน้ำพริกก่อนแล้วก็ เสร็จแล้วก็ ต้มปลาย่างนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อค่ะ ปลาย่างเราต้มสุกแล้วนะคะ นี่ตักตักออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเละเนาะ แล้วก็จะใส่ น้ำพริกนะคะน้ำพริกที่เราตำเมื่อกี้เนาะ โม่ไม่ได้ตำค่ะเราปั่นเอานะคะเราปั่นเอาเพราะว่าปวดแขนค่ะไม่ไหวค่ะ อ่าพี่เอ๋ยอย่าเสียงดังนะคะ ใส่น้ำพริกไปก่อน ปลาย่างเดี๋ยวเราแกงจะสุกแล้วก็เอาปลาย่างใส่ต่ออีกนะคะ ขอล้างหน่อย รอเดือดแป๊บหนึ่งค่อยใส่ผักเนาะ เดือดแล้วนะคะเราจะใส่ สะแลแล้วนะคะ ใส่เลยค่ะ ไม่รู้น้ำจะน้อยไปหรือเปล่าถ้าน้ำน้อยก็เติมได้นะคะ แกงสะแลอาหารเหนือเนาะ สะแลสะแล นะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศไปด้วย ทำกับข้าวนะรถจะผ่านตลอดเลยเพราะมันอยู่ติดถนนเนาะ เราก็ห้ามเขาไม่ได้นะ มันถนนอยู่ใกล้เนาะอยู่หน้าบ้านเลย ใส่มะเขือเทศไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มาใส่เครื่องปรุงเนาะใกล้จะสุกนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนมันสุกอีกทีนะคะ ชิมดูน้ำก่อนว่า พอดีไหม อืมหวาน สะแลออกใหม่นี่จะหวานนะคะเวลาแกง ตอนนี้แกงของเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่รส ใส่ผงปรุงรสหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ ผงนัวค่ะผงนัวค่ะคนอีสานเรียกผงนัวนะ คนเหนือเรียกผงชูรสนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนเนาะ ว่า รสชาติพอดีไหม ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง น้ำปลานิดนึงค่ะ เนาะ แล้วก็เอาปลาใส่ไว้ด้วยเพราะมันสุกแล้วเนาะปลาก็สุกแล้วเละละ นะคะ แค่นี้ก็เสร็จค่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตาใกล้ๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะสุกแล้วค่ะแกงสะแลนะคะ นี่ นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวก็กินได้แล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อาหารเหนือเนาะแกงสะแลใส่ปลาแห้งเนาะ ปลาย่างนะคะเนี่ยปลาย่างปลาแห้งคนเหนือห้องปลาแห้งเนาะ สะแลนี่เป็นของอาหารเหนือนะคะไม่รู้ภาคอื่นมีหรือเปล่าเนาะ อร่อยนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมกันค่ะขอบคุณค่ะ